ครับผมวันนี้มาอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าป่วยรักอีกครั้ง เป็นด่านต่อเนื่องจากด่านรักคือความป่วย พอดีผมไม่ค่อยสบายนะ เสียงแปลกๆหน่อยนะ ด่านนี้จะมีทั้งหมดห้าด่าน โดยรางวัลที่จะได้ก็คือตัวกาชาจี หรือตัวนำโชคจีนั่นแหละ เอาไปเสริมหาของดีๆได้นะ โอเค ด่านแรกใช้หนึ่งร้อยห้าสิบพลังงาน อือฮึดูซิมีตัวอะไร เมทัล พอเลิกเปลี่ยน ผมไม่มีตัวตบเหล็ก ไม่มีตัว critical อ่ะ โอเคครับ มาเจอกันใหม่ ผมไปเอาแมว berserk แมว berserk แมว berserk นี่นี่นี่ตัวนี้เลย มันจะมีความสามารถคือ critical และตีเป็นพื้นที่ ด่านนี้มีชื่อว่าความเจ็บปวดของความรัก อืม ไปเลยแมว berserk คิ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  โอเค critical โอ้ยเราโอกาสติดคีมันน้อยด้วยดิ ต้องมาปล่อยมารัวๆอย่างงี้ สู้ยากนะเนี่ย คิคิ คิคิไม่ได้ไม่คิเอา berserk ไปอีกตัวหนึ่ง ดีนะตัวรับเท้าผมเยอะ พอรับไหวอยู่ เฮ้ย แล้วเลือดมันน้อยด้วยเหรอมั้ง สู้ได้อยู่ โอเค หมดนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วล่ะครับ แน่นอนถ้าชนะหนึ่งด่านน่าจะได้แค่กาชาจีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรได้มากกว่านั้นละ โอเค จบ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  โอเค ได้ตัวกาชาจี โอเคครับ ด่านที่สอง ไม่มีใครปัดขวา ผมไม่รู้หรอกนะว่าความหมายมันคืออะไร อืม ไอหมาป่าขี่แรดแดง ตัวช็อกโกแลตหน่อย ล่วงเลย ล่วงไอ้ช็อกโกแลตล่วงตอนเนี้ย <laughs> engineer ผมล่วงแล้วตอนเนี้ย โห แล้วแพะมันเดินมาละ แต่แพะมันบางอย่างนะ โอเค ตายสักที อ่า คราวนี้ก็ง่ายๆละ จบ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  เคลียร์ครับ เคลียร์ อืม อันที่สองก็เคลียร์ ตอนที่สาม การแต่งงานคุมถุงชน อือฮึ มาเลยมา ทำไมมันง่ายกว่าด่านแรกนะ มันมาไม่เยอะด้วย ด่านแรกมาอย่างเยอะเลย ไอแกะเมทัลเนี่ย ด่านนี้อย่างง่ายเลย โอ้ ด่านที่สี่นาฬิกาทรายชีวภาพ อืมโดนช็อกโกแลตไปหน่อยเป็นไง ส่วนเหรอ ส่วนให้ถึงแล้วกันนะเอ้ยก็ได้แค่นั้นแหละ โอเคอาจจะมีแกะมาขวางไว้ แกะมันถึกไง แต่ก็ไม่ได้ถึกขนาดแล้วหรอกเทตีเข้าทีละหนึ่งก็ตามอะนะ ไม่ถึง ก็บอกแล้วว่าไม่ถึง โอเค โดน แต่โดนช็อกโกแลตเอาคืนบ้าง กระเด็นไปซะ กระเด็นด้วย <laughs> อะไรอีกครั้งหนึ่งนะ นายกระเด็นแค่สามครั้งนะ โอเคเรา เจ้าพวกแมวรีบเคลียร์เรา เราต้องไปกระทืบมัน นะ โอเค ช็อกโกแลตมันเก่งกับดำอยู่แล้ว มันจะตายไวขนาดนี้ก็ไม่แปลกหรอก โอเคครับ ไปด่านต่อไปเลย เนาะรอบนี้ได้สองเลยนะ โอเคครับ ด่านที่ห้าด่านสุดท้ายละ ลงหลักปักฐาน อืม มันชอบปล่อยแกะมาก่อนเนี่ยแหละ แล้วก็เคลียร์ยากด้วยนะ เราต้อง ดองตังค์อ่ะ อืม สีดำ เราดองตังค์ไว้ซื้อช็อกโกแลต โอ้ยไม่น่าไหวฮะ มันเข้ามาใกล้เกินไปเนี่ย เฮ้ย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 แปลกแปลกละ แปลกแปลกละ เฮ้ย มันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไปเปล่า ไม่ ไม่แน่นอน ผมจะไม่ใช้สามสิบกระป๋องหรอกนะ โอเค มาใหม่รอบนี้ ผมเอาตัวคิติคอลมาเพิ่มอีกตัวหนึง แล้วไปอย่างง่ายเลย โอ้ ออกไม่ทันแล้วด้วย ไปยอมรับความพ่ายแพ้ เข้ามาได้ก็แตกกันเนี่ย แย่จัดจัดเลย อย่าให้มันตีบ้าน อย่าให้มันตีบ้าน ทุกคนขวางไว้ ดันมีกอริลลามาเพิ่มอีกหนึ่งตัว อ่ะ เออ ยอมฮะ เอาใหม่ฮะ รอบหน้า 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 โอเค รอบนี้ผมมีตังค์ปล่อย โอ้ ช็อกโกแลตไปแล้วอ่ะ ปะโถเอ้ย อุตส่าห์ได้ช็อกโกแลตมาแล้ว ถ้าจะแย่อีกแล้วดิ แบบนี้ <laughs> แตกแล้วอ่ะ โอ้ย แต่รอบนี้ไม่ได้แตกเพราะไอ้กอริลล่านะ หนักกว่ากอริลล่าอีก โอเคจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมเอาตัวนี้แหละหนึ่งร้อยล้านไปเตะก่อน ฟาร์มตังฟาร์มตังฟาร์มตังหนึ่งร้อยล้านเนี่ยมีโอกาส critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะได้ช็อกโกล่ามาอย่างไงล่ะ หนึ่งร้อยล้าน รู้สึกว่าจะมี passive ได้เงินว่าเวลาฆ่าศัตรูน่าจะได้เงินเยอะขึ้น โอเคง่ายละ ง่ายง่ายง่าย อ่ะตอนนี้ผมก็มี Uber Super Damage สองตัวละ ไอ้นั่นมันเป็นดำกับแดงแน่นอนอ่ะ อืม อืม แต่ส่งไม่ดีอีกละ ยากๆอันนี้ ไม่น่าไหว จะไหวไหมเนี่ย โอ้ยช็อกโกแลตอย่าเพิ่งตายนะโอเค โอเคมันตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา engineer ไปก่อนเอา engineer ไปก่อนไปช่วย slow มันหน่อยไปไปทุกคนไปลุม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  engineer เร็วๆเอ้ย Uber ผมตายไปหนึ่งตัวแล้วช็อกโกแลตเพิ่งตายนะเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะชนะชนะเออเออถ้ามันไม่ peak โผล่มาอีกหนึ่งตัวไงก็ชนะแน่นอน แล้วก็ช็อกโกแลตผมได้อีกตัวละ โอเค ชนะชนะชนะเถอะนะไม่ไหวแล้วนะ สามรอบก็พอละ ผมไม่อยากแพ้มากกว่าสามละ เคลียร์โอเคครับ ไหนอุ้ยได้ต้องสามกาชาจีเนี่ย ขอบคุณครับแล้วก็สามสิบป่องแมว โอเค <sighs> เหนื่อยเลย อ๋อผมเพิ่งมาดูตรงภารกิจเคลียร์ด่านป่วยรักอีกครั้งห้ารอบรับมาก่อนเลยแล้วกันนะ มันก็ต้องมีเพิ่ม นั่นไง สิบแล้วก็ยี่สิบ เหนื่อยอีกละ เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มสักครู่นะ ฟาร์มแบบทรมานแป๊บหนึ่งเดียว โอเคครับครบละ เก็บมาหมดเลยแล้วกันนะ เหนื่อยจัดจัดเลยโอเคมีสิบสามใบ แล้วก็ของรางวัลก็แบบเดิมนะมันจะเป็นพวก ไงวิตามินแล้วก็ เอ็กซ์ พี หนึ่งแสนห้าแสนแล้วก็หนึ่งล้าน อยากได้หนึ่งล้านอยู่นะแต่ออกยากสุดๆไปเลย เคยได้มารอบหนึ่งอยู่แบบกดเล่นอะกดเล่นมาได้มาแต่กดในคลิปไม่เคยได้หรอก ไปสิบอัน ตัวเองนะผมได้อะไรบ้างอะนั่นแหละ โอเค สามอันสุดท้ายมันต้องมีอะไรบ้างเนี่ย อ่า วิตามิน เอ หนึ่งแสน วิตามินซี เยี่ยมไปเลย คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ